เขารู้ว่าสิ่งที่อยู่ข้างในไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือ แต่ต้องการเพื่อน
ดนผลักประตู ประตูเปิดออกอย่างง่ายดาย เสียงดังครืดเบาๆ เหมือนการเปิดฝาโลงศพ
ภายในห้องนั้นมืดมิดและเย็นจัดราวกับกำลังยืนอยู่กลางฤดูหนาว โดนส่องไฟฉายเข้าไป และแสงไฟก็กระทบเข้ากับเงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่งนั่งคุดคู้อยู่ที่มุมห้อง เธอสวมเสื้อผ้าฝ้ายสีขาวนวลที่ขาดวิ่น และมีคราบดินโคลนแห้งกรังติดอยู่ ผมยาวสีดำของเธอเปียกชื้น จนลู่ลงปิดใบหน้าเกือบหมด ใครมาหาหนูคะ
เสียงกระซิบของเธอเบามาก แต่กลับก้องสะท้อนในโสตประสาทของดนเหมือนตะโกน และสิ่งที่ทำให้ดนตัวสั่นคือ เสียงนั้นแฝงไปด้วยความหิวโหย หญิงสาวค่อยๆหันหน้ามา แต่ไม่ใช่การหมุนคอแบบคนปกติ แต่มันคือการหมุนด้วยการบิดตัว ที่ทำให้กระดูกสันหลังดังกึก กึก กรัก
สยดสยอง
สยดสยอง ใบหน้าของเธอไม่ใช่ใบหน้าศพ แต่เป็นใบหน้าของคนที่ถูกขังและอดอยากยาวนาน ผิวซีดเผือดจนเกือบโปร่งแสง เห็นเส้นเลือดฝอยสีเข้มไทร่างแห ดวงตาสองข้างกลวงโบ ดำมืดสนิท ราวกับหลุมดำ ไม่มีส่วนของตาขาวเหลืออยู่เลย รอยยิ้มบนริมฝีปากฉีกกว้างเกินกว่าที่คนปกติจะทำได้ เผยให้เห็นฟันซี่เล็กและแหลมคมเรียงเป็นแถวประหลาด
หนาวเหลือเกิน พี่จะช่วย ปลดปล่อยหนูได้ไหมคะ
ทันใดนั้น กลอนประตูก็ถูกสับลงด้วยแรงกระชาก ปัง เสียงดังสนั่นจนห้องสะเทือน กลิ่นดอกปีบในห้องโหมกระหน่ำจนดนสำลัก และหายใจแทบไม่ได้
จากนั้นเสียงลากเท้าที่เขาได้ยินจากข้างนอก ก็เริ่มดังขึ้น รอบตัวเขาใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เหมือนมีคนนับสิบกำลังเดินล้อมอยู่ แต่ไม่มีใครให้เห็น นอกจากผู้หญิงคนนั้น
นอกจากผู้หญิงคนนั้น ดนหันไปที่ประตู แต่หญิงสาวกลับปรากฏตัวขึ้นขวางหน้าในเสี้ยววินาที ดวงตาที่ดำสนิทของเธอ จ้องมองลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของเขา ไม่ชอบอยู่คนเดียว น้ำเสียงของเธอกลายเป็นเสียงแหบห้าวและชั่วร้าย มาเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่เถอะนะ
วันรุ่งขึ้นไม่มีใครพบดนอีก มีเพียงร่องรอยของรอยขีดข่วนใหม่ เพิ่มเติมจากด้านในประตูห้องที่ถูกปิดตาย แต่ชาวบ้านยืนยันว่า ทุกเที่ยงคืนเสียงเคาะประตูที่ดังจากห้องบนชั้นสองไม่เคยจางหายไป จากที่เคยเป็น ก๊อก ก๊อก ตอนนี้มันกลายเป็น ก๊อก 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 มันดังขึ้น4 ครั้งเสมอ เหมือนมีใครใหม่กำลังพยายามหนีออกไป จากข้างในห้องที่ถูกขัง ด้วยร่องรอยของดอกปีบ ตลอดกาล